สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับของ Ford Auto Gallery นะครับ ประจำสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับ Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราขายอยู่ชมณปัจจุบันนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร มาครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับ ว่าคันนี้ได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างบนนะครับ คันนี้นะครับได้ใส่นะครับสกู๊ปนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเลือกก็เป็นสีทูโทนนะครับ แต่ว่าเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวสกู๊ปมากยิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสัญลักษณ์ม้าสีแดง กระเถิบลงมานะครับ ลูกค้าได้ใส่นะครับ ตัวครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ได้ทำการอัปเกรดไฟนะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟมาสแตงสามคีบนะครับ ไฟวิ่งกลางวันพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกวงแหวนนะครับ เป็นทรงกลมนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ ตัวสีลูกแก้วนะครับ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีแดง Red Eye นะครับ ตัวนี้ก็จะมากับชุดแต่งนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวชุดแต่งก็ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะครับ ฟอนต์อักษร Ford นะครับ ดำขอบแดง ไฟเต็มช่องนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับ อันนี้ให้สีแชร์กันชนเป็นสีแดง ไฟตัวสีนี้ก็จะมีมากับตัวชุดแต่งนะครับ เพิ่มเติมก็คือไฟตัดหมอก กระเถิบมานะครับที่ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ที่มากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ได้เพิ่มเติมนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ พร้อมยาง Monster เอ ที สาม สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ดอกยางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พอดีซุ้มเลยนะครับ ก็เถิบมานะครับ ตัวแก้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของรุ่น เอ็กซ์ แอล อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ครอบแก้มนะครับ มือเปิดเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือราวหลังคานะครับ แต่นี้ลูกค้าเลือกเป็นราวหลังคาสีทูโทนนะครับ ก็เป็นเงินนะครับ ตัดดำ กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิด แล้วก็ได้ติดนะครับ สติกเกอร์ลายกราฟิกนะครับ สติกเกอร์ก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถเลือกได้หรือออกแบบร่วมกันได้นะครับ ข้างหลังก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ โรบาเหล็กนะครับ ทรงขายาวของ Outlander นะครับ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มเติมสติกเกอร์นะครับ ที่ฝาท้ายนะครับ เป็นรูปลายยางนะครับ พร้อมกับ Ranger สีแดง เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนกันชนนะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับ ของ Outlander พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ มาเดี๋ยววันนี้ก็เปิดภายในให้ดูนะครับ ภายในเดิมนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เราก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นดำขอบแดง นะครับแล้วก็ หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอแปดนิ้วมาจากโรงงานนะครับเมนูภาษาไทยนะครับพร้อมระบบโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้คุณลูกค้าต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกียร์มาธรรมดานะครับหกสปีดแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า ยังไงนะครับขอรบกวนคุณลูกค้านะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงนะครับในคลิปหน้านะครับรอติดตามนะครับว่าก๊อฟจะนำรถ Ford นะครับรุ่นไหนสีไหนมารีวิวให้ลูกค้าชมนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ